สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นแก้ตัวนะครับ แก้ตัวเล่น Mod Galacticraft อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็ลง เอ่อ ไหนล่ะ Galacticraft นะครับ Galacticraft นะครับ เนี่ย ต้องลงทั้งหมด สาม อันนะครับ สาม อันคือ Galactic Core Galactic Galacticraft Core Galacticraft Planet แล้วก็นี่ฮะ อ่านว่าอะไรครับ micdoodle แปด นะครับ ลง สาม อันนะครับ แล้วผมก็ลง not enough item มาด้วยนะครับ ซึ่ง not enough item นี้ก็ต้องลง อ่า core chicken core หนึ่ง อันนะครับ โค้ด chicken core อ่านมั่วตัวไปหมด แล้วผมก็ลง backpack แถมมาด้วยนะครับ แถมมาด้วย อ่า แล้วก็มี minimap นะฮะ minimap อ่า แค่นี้แหละ โอเค Optifine ด้วยนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าเป็น Galacticraft เวอร์ชันที่ให้มันเล่นง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรล่ะ ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อ map ว่า Fire Moon นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่สร้างสดนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการ generate นานๆนะครับ นานๆนะครับ แน่ เดี๋ยวรอสักพักนะฮะ อืม เนื่องจากลงเครื่องผมนี่มันเป็น เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กกากๆนะครับ ลง mod เยอะนิดนึงมันก็จะกระตุกแล้วนะฮะ ก็เลย อ่า นี่ครับ เริ่มต้นมา วับก็มี chest นะครับ มี chest ก็คือผมเปิด bonus chest ไว้นะฮะ ได้เออ มีของเริ่มต้นนิดนึงนะครับ ขวานก็ไม่มีเชโด สวัสดี นายต้องตายแล้วแหละ นายมีความจำเป็นต่อการมีชีวิตรอดของเรา นายมีความจำเป็น นายต้องตาย โอเค ได้มาหนึ่งอันนะครับ มีแกะตรงไหนอีก ครับ ก็การเล่นครั้งนี้เป็นการเล่นแก้ตัวนะ เพราะว่า อ่า ที่ผมเล่นครั้งแรกไปเล่นไม่จบนะครับ เล่นไม่จบ เล่นไม่ถึงไหนเลยด้วยซ้ำ คือแทบไม่ได้คราฟของที่แบบสำหรับการไปดวงจันทร์เลยอะนะฮะ ก็ต้องหยุดไปก่อนนะ เพราะว่าก็ อ่า มีเรื่องที่มาเรียนต่อด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ เอ่อ คอมมันเป็นโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ผมใช้อัดอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ก็คือมันกากนั่นเองนะครับ มัน มันจะเล่นไม่สนุกอะ ก็คือผมเล่นมันก็จะกระตุกนิดๆด้วยนะครับทำให้เวลาผมเล่นมันก็ไม่สนุกด้วยนะครับ แล้วก็คนดูก็อาจจะกระตุกนะครับ แล้วก็ต้อง อ่า ทำเป็นจอเล็กนะครับ ถ้าเปิดจอใหญ่นี่โห frame rate ตกชิบหายไปป่วงหมดนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ผมก็ยังหน้าด้านจะมาเล่น Galactic Mod ต่อนะครับ อืม ใช้คำว่าหน้าด้านเลยนะฮะ โอ้ สวัสดีแกะ คุณแกะเขาคาอยู่ในต้นไม้นะ เพราะงั้นผมคงจะต้องสังหารเขาแล้วแหละ เจ้าตายซะ เพื่อข้าอีหนู เลือดเนื้อของเจ้าจะทำให้ ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ใช่นะครับ เอ่อ ที่ผมเล่นนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ก็คือยังไม่มีเนื้อแกะนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่เล่น หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ Mod Galacticraft เนี่ยยังไม่รองรับ หนึ่งจุดแปด นะฮะ อืม ก็คือยังไม่มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั่นเอง ก็เลยเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ไปก่อนนะจ๊ะ อืม ขุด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  แล้วทำไมผมไม่คราฟขวานเนี่ย ช่างมันเถอะนะครับ อย่าไปคิด อย่าไปคิดอะไรที่มันแบบคิดเล็กคิดน้อยนะครับ เราก็แบบมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ ว่าเออการใช้มือทุบเนี่ยอาจจะทำให้ อ่า เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะ เพราะว่าอาจจะมีหมูเทวดาลงมาแล้วก็แบบโปรยเนื้อหมูลงมา ให้เราสามารถมีกินไปตลอดชีวิตนะครับ ผมพูดอะไรของผมเนี่ย อืม ก็ตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปหาทำเลสร้างบ้านนะ ผมจะ เอ่อ จริงๆผมควรจะเอาตรงนี้เป็นที่สร้างบ้านนะ เพราะว่า อ่า จุดสปาวแรกของเราที่เราเกิดมาเนี่ย มันจะเป็น มันจะ มันจะ มันจะอะไรล่ะ มันจะ active อยู่ตลอดเวลานะครับ active ตลอดเวลานะครับ ก็คือไม่มีวันหยุดนั่นเองเนี่ย ถ้าเราปลูกข้าวไว้หรือว่า เอ่อ เผาโคไว้อย่างเงี้ย มันก็จะแบบ แบบตลอดอะ ตลอดอะ เออ ต้นไม้มันก็จะโตหญ้ามันก็จะลามอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าจุดที่ผมอยู่นี่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ มันเป็นแบบ มันเป็น biome hill หรือเปล่า แต่เอาละ ตรงนี้ครับ ตั้งตรงนี้ก็ตรงนี้นะฮะ คือแรกเราก็จะเจาะภูเขานะ เจาะภูเขาเผากระท่อมนะครับ เข้าไปอยู่ในภูเขาก่อน อืม แล้วก็โหมดที่ผมเล่นเป็นโหมด normal นะครับ normal normal นะจ๊ะ ก็คือไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเป็น hard หรือว่าเล่น hardcore นะครับ มันจะ มันจะ hardcore เกินไปนะฮะ อืม เดี๋ยวจริงๆผมว่าจะ keep inventory ด้วยนะ เพื่อความง่ายในการเล่นนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงดี อืม ตรงนี้ผมเกิดมาตรงไหนนะ ตรงต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม ต้นไม้ขาวใช่ไหม งั้นผมสร้างบ้านตรงนี้แหละ อืม โอเค ขุดเข้าไป ก็อยู่ในภูเขาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาก็คือ เราก็จะทำภูเขาทั้งลูกนี้ให้กลายเป็นบ้านเรานะครับ บ้านของเรานะ ไม่ใช่บ้านของผมนะ เราจะลากคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ขุด ขุดแน่ ก็ที่ใช้ เดี๋ยวที่ขุดไม้นี้ก็จะทิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะฮะ สักพักหนึ่งก่อนนะครับ อืม เจอดิน มันจะทะลุไหมเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวสิ่งแรกที่ต้องออกมาเลยก็คือโต๊ะคราฟนะครับ โต๊ะคราฟ ปั๊บ ออกมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นประตูบ้านเราใช่ไหม ก็วางโต๊ะคราฟไว้นี้ก่อนนะครับ ฉุก ฉุกเฉินนะ ฉุกเฉิน แล้วก็เป็น เตานะครับ furnace furnace วางไว้ข้างหน้าเลยกัน อ้าว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ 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 เดี๋ยว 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 คือผมกะจะเว้นสองช่องเอาไว้ให้รังอยู่นะครับ ที่วางรังนั่นเอง ไม่ใช่ให้รังอยู่ ขุดหน่อย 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 ก็ยังไม่เจอโคนะครับ ก็เลยทำมันนั้นไม่ได้ เพราะงั้นผมจะใช้ อืม อ่ะ ใช้ไม้นี่ทำโคไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บทุกอย่างเข้าไปข้างใน เอ่อ เดี๋ยวนะ เอาไม้นี้มา เอาไม้นี้มา แอปเปิลห้าลูก โอเค ผมจะทำที่ขุดหินนะครับ ที่ขุดหิน ขวานหิน แล้วก็ดาบนะครับ อ่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตรอดนะครับ รอด อันนี้ขว้างไปเลย นะฮะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ทิ้งนะครับ นี่ไว้หลังๆนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ได้ ได้มาอันเดียว ได้มาอันเดียว ปั๊บ อืม อันเดียวก็ได้ถ่านสี่ก้อนนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ทำไมผมชอบลืมหน้าลืมหลังนะครับ แล้วก็จะทำประตูปิดบ้านกันก่อนนะครับ ทำประตูก็เอา อ่า wooden plank วางแบบนี้นะฮะ วางแบบนี้ แล้วก็วิธีวางก็คือ เอาเข้าไปสักขั้นหนึ่งแล้วกัน นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเก็บ sapling ตรงนี้ก่อน แมป ทำไมต้นไม้ต้นนี้มันไม่ยอมหายไปครับ ผมขุดไปแล้วนี่ อืม อืม ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวปัก ปัก ปักไฟไว้หน้าบ้านหนึ่งอันนะครับ หน้าบ้านหนึ่งอัน ในบ้านหนึ่งอันนะครับ แล้วผมก็จะ ลงเหมือง ขอใช้ที่ขุดไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัด ประหยัด อ่า สักขนาดนี้ สักขนาดนี้นะครับ แล้วผมก็จะเริ่มลงไปแล้ว ลงไปข้างล่างแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องคราฟบันไดดีกว่า ผมจะลงไปแบบแนวดิ่งเลยนะครับ ลงแนวดิ่งไปเลย มา เออ สำหรับวิธีวางไอเทมนะครับ สำหรับ สอนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดอยากวางช่องละอัน อย่างเช่นที่ผมคราฟประตูเมื่อกี้ก็คือ ถือ ถือไม้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ลากไปนะครับ มันจะวางช่องละอันนะครับ อ่า ถ้า ถ้าอยากจะเก็บรวบรวม สมมติไม้มันกระจัดกระจายไปมั่วตัวอย่างนี้เนาะ แล้วเราอยากเก็บให้มันปุ๊บเป็นอันเดียว แล้วดับเบิลคลิกที่อันไหน อันใดอันหนึ่งนะครับ ปั๊บ มันก็จะมาอยู่อันเดียวใช่ไหมครับ อืม แล้วก็ถ้าผมอยากอาจจะแบ่งครึ่งอันนี้นะครับ โดยไม่ต้องคลิกขวาแบบนี้นะครับ ให้มันเสียเวลานะฮะ แล้วก็ถือไม้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายแล้วลากนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ่า สำหรับคนที่รู้แล้วก็ขออภัยนะครับ ที่พูดเยอะนะครับ อุ้ย ก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อืม ซึ่งคนที่ไม่รู้นี่ผมว่ามีเยอะอยู่นะ นะครับ โอเค เราจะลงเราจะขุดดิ่งลงไปเลยนะฮะ อ่ะ ผมลืมครับ ไอ้นั้นมาปิดข้างบน แต่ช่างมันเถอะ ถามว่าขุดดิ่งนี่อันตรายไหม อันตรายครับ อันตรายแน่นอนฮะ แต่ว่าผมก็ยังขุดนะ เพราะว่าผมดื้อนะครับ ผมดื้อ อุ๊ย บ้าเอ้ย แถวบ้านเรียกว่ามึนนั่นเองนะ ผมมึน อ่า ดินวางคืน <laughs> ผิดด้านนะครับ เมาเมา ก็ลงไปอันตรายที่สุดของการขุดแบบนี้ก็คืออาจจะตกตุ๊บลงไปนะ เพราะว่าข้างล่างอาจจะมีถ้ำอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าอันตรายสุดๆเลยก็คือข้างล่างเป็นลาวานะครับ แล้วเราก็ตกลงไปในลาวาแล้วก็ตายห่านะฮะ ตายห่านนะครับ อย่าพูดตายห่าครับ มันไม่เพราะนะฮะ เราก็จะตายห่าน แต่ว่าผมก็ยังทำนะ เพราะว่าผมมึนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คือจริงๆความมึนนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะฮะ อืม คนเรามันต้องมีความน่ามึนอยู่ในตัวบ้างนะ เพื่อเป็นเสน่ห์นะฮะ อืม ขุดลงไปก่อนนะครับ ครั้งนี้ก็คิดว่าจะไปดวงจันทร์ให้ได้นะครับ จะทำให้สำเร็จนะฮะ อ่า โอเค ก็ขี้โกงนิดนึงนะครับ ว่าดูสังเกตจากมินิแมปตรงนี้นะครับ เราไม่ได้อยู่ในถ้ำนะครับ แสดงว่าข้างล่างไม่มีถ้ำ เพราะงั้นผมจะไม่มีวันตกลงไปตายนะครับ แต่ว่าบันไดผมหมดนี่สิ ผมจะขุดลงไปทำไมอะ เอางี้แล้วกันนะ ผมจะขุดเป็นบันไดแบบ แบบดีๆ เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาดีกว่านะฮะ อืม ขุดลงไปเป็นขั้นๆนะครับ มันจะได้ง่ายๆหน่อยเนาะ อ่า แล้วผมจะวางบันไดด้วยใช่ไหม คุยกับใครเนี่ย คุยกับตัวเองนะครับ อืม ไม่ต้องวางแล้วครับ กระโดดดอยๆเอาก็ได้นะครับ วางบันไดมันเสียเวลานะครับ เสียเวลา ถ้าจะวางก็เดี๋ยวค่อยขุดออกนะครับ อืม ก็ขุดไปนะครับ ขุดไป อ้าว แล้วข้างหน้าเห็นเป็นบ่อลาวาไหมฮะ ด้านซ้ายมือเรามีถ้ำนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าผมอยากแวะไปจังเลยอ่ะ อ้าว ทอชหมด ทอชหมด ทอชปรุงรสภูเขาทอง ไม่ใช่ คนละโฆษณานะครับ อืม ทำไมไม่เจอถ่านเลยฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นบ่อลาวานะครับ น่าจะอยู่ลึกพอสมควรนะ ผมไม่แน่ใจ แต่ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมมืดก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันท็อตหมดนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง อ่า เจอแล้ว เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ ครับท็อตก่อน เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นนะครับ เฮ้ย อะไรอะ Fragment Carbon เอาไว้ทำไมครับ โอ้ เอ้า แล้วผมไปคลิกขวาทำไมเนี่ย อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ เมื่อกี้ผม ผม เอ่อ ลง not enough item ไว้ ผมจะกดดูไง จะกดดูว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ลืมตัว ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยวก่อน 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 โอเค เอาใหม่ แก้ตัว ปั๊บ อืม ปักเยี่ยม เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ เอ่อ fragment carbon เดี๋ยวเมนว่าคาร์บอนเลยแล้วกันนะครับ คาร์บอน คาร์บอน C A R อ๋อ ลืม R ตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงเครื่องบินกันไหมครับ เสียงเครื่องบินจิกู้ อ่า เอาถ่านมาทำจะได้แปดอันนะครับ เอา เอาถ่านไม้มาได้สี่อันนะครับ แล้วก็ คือกูอยากรู้ว่ามึงเอาไว้ทำอะไรครับ อ๋อ fragment carbon นี่ก็คือเป็น เป็นฟิวนั่นเองนะครับ เป็นที่เก็บพลังงานใช่ไหม อ๋อ อาจจะเป็นพลังงานในการไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ โอเค ก็ผมยังไม่ได้เรียนรู้เวอร์ชันใหม่นะ เพราะก็มีอัปดงอัปเดตอะไรมานะครับ ผมก็ยังใช้ความรู้ของเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้กันเอานะฮะ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเอานะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ลง not enough item นะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรครับยังไงทำให้แบบการเล่นมันค่อนข้างช้านะฮะ อะไรใช้ยังไง แต่คราวนี้ผมก็ลง not enough item แล้ว อืม การเล่นก็จะง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ก็เป็นคำถามที่ผมก็ต้องตอบตัวเองนะครับ โอเค เจอถ้ำแล้วฮะ เจอถ้ำแล้วฮะ รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ อู้ยู รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเลวีนนะครับ เป็นเลวีน เลวีนก็คือหุบเหวนั่นเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่รู้สึกว่าไม่ได้เล่นนาน ผมติดๆขัดๆยังไงไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นแร่ทินนะครับ เออรู้สึกต้องใช้ที่ขุด อ่า น่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ เพราะว่ามันขุดขุดยากนะ ขุดยาก เดี๋ยวนะ สวัสดี เอออย่าสิ เดี๋ยวผมยังไม่พร้อมที่จะไขว้กับคุณนะครับ ถ้าผมลงไปไขว้กับคุณนี่ผมอาจจะตายได้นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโอเคนะครับ เพื่อเพื่อการง่ายของผมในการเล่นผมจะ อ่า อ่า ผมจะ ผมจะ keep inventory นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ เอ่อ ทำยังไงวะ Open LAN โอเค start LAN ก็ อ่า นี่นะครับ ก็พิมพ์ว่า game rule นะครับ keep inventory แล้วก็ true นะครับ enter ปั๊บ นะครับ ตอนนี้เราก็ตายจะ ไอเทมจะไม่ drop แล้วนะฮะ ไอเทมจะไม่ drop แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผม อ่า ออกเกมสักครู่นะครับ แล้วกลับเข้าไปใหม่ ออกเกมเพื่อให้ไอที่ว่าผมตั้งค่าให้มันโกงได้ให้มันหายไปนะครับ อ่า นี่มันก็จะขึ้นมา <laughs> เป็น เป็นธงของทีมนะ เป็นสัญลักษณ์ทีมอะไรก็ยังไม่ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ช่างมันเถอะนะฮะ โอเค ผมจะลงไปบู๊กับมันนะครับ มาเลย โชโชโชอุ้ยโชโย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 อุ้ยชิบคลิก คลิกขวานะครับ ช่วยกันได้นิดหน่อยครับ เดี๋ยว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 ดิ เฮ้ย เอ๊บจุ๊บอ๋อจะโอ้จ้า ตายเนี่ยครับ ให้ตายดิ้นเถอะ ให้ดิ้นตายเถอะพระเจ้ายอชมันจอชมากเบยเมื่อกี้เนี่ย อืม เป็นความประมาทส่วนตัวของผมนะครับ ไป ไปแก้แค้นมัน ไปฆ่ามันให้ได้นะครับ ไปฆ่ามันให้ได้ อาจจะฆ่าคิงให้ได้ บักงัว บักงัว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เจอสลามนะครับ เจอสลามนะครับ ตัวใหญ่นี่ต้องใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่ใช้ดาบก่อน ใช้ดาบก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มือหรือใช้ไอเทมธรรมดาในการตีตัวเล็กนะครับ ตีตัวเล็ก ตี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 รีบตายสิ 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 อ่า เราก็จะได้ slime ball มาใช้นะครับ เอาไว้ทำเชือกเวลาจับสัตว์นะครับ หรือว่า อ่า เอาไว้ทำ sticky piston นะครับ เย่มาไอตัวเจโดโครามาสมาละ โซโยโยโอ้โอ้นะครับ แล้วเราก็ปัก ปัก อืม เป็น โอ้ สวัสดีพี่เปอร์ ฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker ตูม ยังนะครับ ยังยังยัง อ่า นี่ก็เป็นดินแดนสนธยานะครับ เป็นเลวีนตันนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจ อ่า ปกติเลวีนที่ผมเจอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดไล่ไปจนถึงทางออกนะครับ ปกติเลวีนที่ผมเจอมันจะเป็นเลวีนที่ อ่า อยู่บนพื้นดินนะครับ แต่อันนี้เป็นเลวีนที่มัน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมทะลุไปด้านนู้นได้ไหมเนี่ย โอเค ปัก ปั๊บ นะครับ เอาแหลก บางทีผมก็งงนะ มันชอบแหลกในเครื่องตัวเองอะผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คือแบบถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์แล้วมันแหลกเนี่ยผมเข้าใจนะ โอ้ย โทษทีครับ คือมันเข้าใจได้ที่แบบเล่นในเซิร์ฟเวอร์แล้วมันแหลกอะ อาจจะเพราะเน็ตแหลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเล่นในเครื่องตัวเองแล้วแหลกนี่มันหมายความว่าไงอะ ผมไม่ได้ไปต่อเซิร์ฟเวอร์เล่นกับใครซะหน่อย แหลกเหมือนแบบเหมือนแบบเน็ตกากขึ้นมาแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็แหลกกระตุกกระตุกกันนะครับ ยังขุดไม่ได้นะครับ ที่ขุดหินยังใช้ขุดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาแล้วกันนะครับ ปักหมุดไว้ก่อนนะครับ ปุ๊บ ปักหมุดไว้ อืม ปกติถ้าเป็นพวกแร่ทินแร่อะไรมันต้องขุดได้เลยสิครับ แต่นี้ขุดไม่ได้นะฮะ หรือเราจะหลอมเตาเผาแม่งตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามีไม้ไหม ไม้ไม่มีนะครับ โอเค ต้องกลับบ้านก่อนนะฮะ กลับบ้านก่อนแล้วค่อยลงมาอีกรอบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขุดถ่านกับขุดเหล็กที่ขุดได้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำที่ขุดเหล็กมาจัดการพวกแร่ทินแร่ copper แร่อลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะฮะ อืม โอเค ขุดไป ขุดไป ตื้อดื้อดื้อก็เดี๋ยวอีกหน่อยถ่านก็จะเริ่มไร้ประโยชน์นะครับ ถ่านก็จะเริ่มมีเยอะจนเราไม่อยากจะใช้นะฮะ แต่ว่าก็ขุดๆไปนะครับ อืม โอเค หมด ทางกลับบ้านทางไหนทาง เอาผมทะลุ ทะลุม่านน้ำแห่งความจุกู้มาใช่ไหม ผมก็จะทะลุมันกลับไปนะครับ ทะลุมันกลับไป เฮ้ย จะฮึบฮึบเฮ้ยโย หัว โย โห แบบรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นจอมยุทธชอลิ้วเฮียงนะฮะ ขุดโคก็ได้เวลด้วยนะครับ ก็ขุดขุดไปนะครับ ขุดขุดไป อืม ติง ติง วับ อืม จริงๆผมว่าจะเล่นพวก อ่า อ่า แอตแลนติก นะครับ หรือไม่ก็ Underground อะไรเงี้ยนะครับ ที่ว่าพวก อ่า พวก ไอ อาร์ พี จี ที วี คุณลูวี่อะไร คุณน้ำตกเขาเล่นไว้อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ย เอาแตก ผมอยากเล่นมากเลยนะครับ แต่ว่า มันก็มันจุกกู้นะครับ มันจุกกู้ ผมก็เลยเล่นอันนี้ดีกว่านะ มันจะได้จักเร่นะครับ จุกกู้แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ อ้าว ขึ้นไม่ได้ ให้ตายเถอะรูบิน โอ้ ผมยังมีสติอยู่ไหมเนี่ย ขึ้นไปสิฮะ ขึ้นไปสิฮะ เออ โผล่หัวออกมาหายใจ เยี่ยม นะครับ โอ้ยดิ อ๋อ นี่ นะฮะ วับ เข้าบ้าน เยี่ยม โอเค กลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้นะ อืม มินิแมปอันนี้มีแบบมีบอกองศาที่เรา ที่เราหันหน้าด้วยนะครับ เห็นตรงมุมซ้ายบนไหมครับ ตรงมุมซ้ายบนของมินิแมปนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อน อ่า แล้วผมจะ แล้วผมจะเอาบล็อกไปนิดหน่อย เอ่อ ผมจะ ผมจะ จะอะไรล่ะ จะไปปักทอชรอบบ้านนะครับ ให้มันสว่างไสว เหมือนดุจดั่งใจของเธอเลยนะครับ จะได้ไม่มีมอนมาเกิดเนาะ เอ่อ แล้วก็บอกว่าจะปักท็อตแต่ไม่ได้ทำท็อตนะครับ แล้วก็จะไปเคลียร์ไม้ให้หมดนี่เลยนะครับ ให้หมดนี่เลย โอเค ไว้นี่ นี่ไว้นี่ โอเค ไป แล้วก็เจ้าแกะนะเราจะเอาไว้อย่างนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำฟาร์มแกะนะ เพราะว่าไออะไรอะสายไฟอะพวกอลูมิเนียมไวร์อะไรเงี้ยมันต้องใช้ขนแกะในการทำค่อนข้างเยอะนะครับ หกอันเลยหรือเปล่า เออ เท่าที่คุ้นๆนะครับ น่าจะหกอันเลยนะฮะ เพราะงั้นเราก็ฆ่ามันพร่ำเพรื่อไม่ได้ไหมครับ เดี๋ยวมันหมด ตอนเริ่มมาผมก็ฆ่าไปตั้งสามตัวละ ไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่กี่ตัวในเวิลด์นี้นะฮะ อืม ตอนนี้แหละ โอเค ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อืม เริ่มเข้าอากาศเย็นๆแล้วนะครับ ผมก็อยู่เชียงใหม่นี้ก็ เย็นใช้ได้นะครับ แต่มันก็ยังเรียกว่าหนาวไม่ได้นะ เพราะว่าผมเคยเจอสภาพที่มันหนาวกว่านี้นะครับ หนาวแบบ หนาวจะต้องใส่ถุงเท้าไปเรียนนะครับ จะต้องใส่ถุงเท้านอนนะฮะ หนาวขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็หนาวทั้งกลางวันแล้วก็ <laughs> หนาวทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ซึ่งมันผมว่ามัน perfect มากอะ คือผมเป็นคนที่ชอบอากาศหนาวนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่บ้านเนี่ย อยู่ที่โคราชเนี่ย บ้านผมอยู่ปากช่องนะครับ อากาศเย็นใช้ได้เลยนะฮะ ทำให้ผมแบบชินกับอากาศหนาวนะครับ พอมาอยู่เชียงใหม่ปุ๊บ ปีหนึ่งปีสองนะครับ เจออากาศหนาวสุดยอดมากครับ โห แบบสวรรค์เลยอะ แต่มัน มันไม่สวรรค์ตรง ตรงน้ำมันเย็นนะ เพราะว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาบังคับอยู่หอใน แล้วหอในมันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ น้ำแม่งเย็นโคตรนะ ครับ แต่อย่างอื่นก็โอเคหมดครับ เพราะผมก็เป็นคนขี้ร้อนด้วยไง ถ้าแบบเจออากาศหนาวมันก็แบบ happy ครับ happy happy อ่า เจอวัวอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทักทายเขาหน่อยนะฮะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเก็บเขาไว้เลี้ยงก่อนดี รอเราปลูกข้าวได้ก่อนแล้วค่อยไปทักทายเขาดีกว่าเนาะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ อืม ขุดนะครับ สปริงไม่ตกเลยนะครับ สปริง สปง สปริงเนี่ย เออ โชด้านนู้นเป็นไม้ดำนะครับ ไม้ดำ แต่ว่า มันไม่เห็นมีหิมะนะครับ ทำไมมันมีไม้ดำ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ถามอะไรเยอะมันก็ไม่ใช่ได้คำตอบนะ เพราะผมเล่นคนเดียว โอเค เหมือนคนบ้าเนาะ อืม ขุดไปนะครับ ขุดไป ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็อย่าเพิ่งพักนะครับ ขุดไปก่อนนะฮะ ขุดไปก่อน โอ้ยโย อืม มับ มับ เรื่องของกินนี่ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะเรามีแอปเปิลอยู่ตั้งห้าลูกนะฮะ ด้านนู้นมีอะไร อยากได้ทรายมั่งจังเลยอะ แต่เดี๋ยวก่อนละกัน เก็บ sapling ไว้ด้วยนะครับ sapling นี้เอาไปไว้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ มีพลังงาน ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับ ก็คือใช้ sapling สองต้น สามารถเผาอะไรสักอย่างได้หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ เดินเก็บ sapling ก่อนนะ ไม่มีแอปเปิลตกเลยเหรอ ขอแอปเปิลหน่อยดี ถ้าแอปเปิลห้าลูกนี้หมดสต็อกไปก็จบสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะยอมตายนะครับ ขุดไปนะฮะ ช่วงนี้ก็ผมพยายามหาอะไรมาคุยนะ จะได้ไม่น่าเบื่อ จะได้ไม่น่าเบื่อ อ่ะ ขุด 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 เยี่ยม เดี๋ยวต้องขุดทรายไปทำกระจกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม้ดำนะครับ ขุดหน่อยแล้วกัน คือไม้ดำผมไม่ชอบตรงที่ว่าต้นมันสูงนะครับ คือมันก็สวยดีแหละ ผมชอบ อ่า ไม้ ไม้ ไม้ดำกับไม้ ไม้ดำนี่มันชื่อไม้อะไรนะ อ้าว ไม่ใช่ไม้สโนว์นี่หว่า ไม่ใช่ไม้จากแดนหิมะนะครับ มันเป็นไม้จุกู้อะไรไม่รู้นะฮะ อืม มันเป็นไม้สกปรกนะครับ มันไม่ใช่ไม้ดำ ไม่ชอบ ผมเกลียดมัน แต่ก็ขุดมานะครับ เอาไว้คราฟบันไดไว้ทำนู่นทำนี่นะครับ อืม โอเค ไป พอแล้วมั้ง เดินเก็บ sapling หน่อย พอแล้วมั้ง ก็ผมเคลียร์ทางหน้าบ้านนะครับ เคลียร์ให้มันโล่งๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ จะ จะทำอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ เคลียร์ไว้ก่อนนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวขอไปดูด้านบนหน่อยนะ อ้าว ผมบอกว่าผมจะปัก torch นี่นะ บอกว่าจะปัก torch แต่ไม่ได้ปักเลย เดินตัดไม้อย่างเดียว โอเค อาจจะมีแบบ ฟักทองฟักทองอยู่แถวนี้นะครับ จะได้เก็บไป นะ อ่า เห็ดนะ เห็ด อ๋อ อันนี้มันเป็น เราอยู่รอบๆบริเวณไบโอมนรกนี่หว่า ไบโอมที่แบบสามารถทำให้เราตายได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่ามันมืดมากนะ แล้วมันก็ชอบมีแบบ ฮาเลลูยา มาตุ้มข้างหลังเรานะครับ ใครเล่น Worms Ball Party จะเข้าใจมุกนี้นะฮะ อ่า เวลามันปาระเบิดมา ระเบิด ระเบิดชื่อว่าฮาเลลูยานะครับ ปาแล้วก็ ฮาเลลูยา ตุ่ม โอ้ย ปักไปนะครับ ผมปักทีเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อืม คลิกขวาไม่โดนอะไรเลยนะฮะ โอเค ปักปักไปก่อนนะครับ ไบโอมที่มันต้นไม้เยอะแบบนี้มันอันตรายนะฮะ เพราะว่ามอนมันจะเกิดนะครับ โอเค ไปละ ไปแล้ว อ่า สำหรับ part ที่หนึ่งนี้ก็พักเอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เริ่มมีบ้านเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มาดูต่อ part สองนะครับ ว่าผมจะสามารถไปดวงจันทร์ได้หรือไม่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ ใครคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะครับ ส่วนใครจะติดตามผมต่อแน่ๆก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับ จะได้รับข้อมูลคลิปใหม่ๆของผมที่เวลาคลิปจะออกมาจะได้เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับ โอเค ผมพูดอะไรเนี่ย ก็นะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ เล่นเกมให้สนุก มีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ แล้วก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วด้วยนะ โอเค ก็เอาไว้เจอกัน part หน้า คลิปหน้า ซีรีส์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ